โอ้โหต้องบอกว่าสุภโชคสารชาติลงสนามอีกแล้วครับชนะติดต่อสามนัดรวดครับคอนซาโดเรซัปโปโรโอ้โหวันนี้ยิงจากจังหวะนี้แล้วต้องบอกว่าเก่งบวกเฮงและที่สำคัญตอนนี้ลุ้นเลื่อนชั้นอย่างเป็นทางการครับและบิ๊กแมตช์สัปดาห์หน้าห้ามพลาดสุภโชคสารชาติเจอปรเมศอาจวิไลโคตรมันละครับในการแย่งเลื่อนขึ้นสู่ เจ วัน ทั้งหมดนี้ติดตามได้ในแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงครับสวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามนะครับฟุตบอลเจลีกประเทศญี่ปุ่นล่ะครับเป็น เจ ทู ครับคอนซาโดเรซัปโปโรครับวันนี้เปิดบ้านนะครับในการเจอกับเรโนฟายามางูจินั่นเองนะครับต้องบอกว่าวันนี้มีความสำคัญล่ะครับสำหรับกองทัพซัปโปโรนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชนะมาสองเกมติดแล้วนะครับต้องบอกว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและที่สำคัญเนี่ยสุภโชคสารชาติก็ได้ลงมาเป็นตัวสำรองด้วยนะครับซึ่งเกมนี้ครับเนี่ยฮะก็ลงสนามไปวอร์มอัพอย่างที่เห็นกันเนี่ยครับสุภโชคสารชาตินะครับก็ยังเพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บมานะเพราะว่าก่อนหน้านี้นี่เจ็บไปประมาณสักสี่เกมเนี่ยนะครับแต่ว่า comeback กลับมาแล้วทีมฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะครับชนะฟูจิเอดะมา สามหนึ่ง ชนะคุมาโมโตะมาสามประตูต่อสองนะครับและมาถึงวันนี้ก็ต้องเดือดเดือดกันหน่อยแล้วครับแต่ยังไม่ได้ออกสตาร์ทนะครับเดี๋ยวมาดู line up นะครับผู้เล่นตัวจริงของทั้งสองทีมนะครับนั่นก็คือทางด้านของซัปโปโรเนี่ยก็นำมาโดยนะครับนักเตะแกนหลักๆที่ลงสนามประจำในยุค เจ ทู เนี่ยครับก็นำมาโดยบากาโยโก้ข้างหน้าครับคิโดะครับแล้วก็ชิราอินะครับคือวันนี้เนี่ยต้องบอกว่าซัปโปโรเนี่ยเล่นค่อนข้างดีเลยนะครับในช่วง สี่สิบห้า ทีแรกมาแบบโอ้โหต่อบอลแบบชนิดที่ว่าถ้าเล่นอย่างนี้ตั้งแต่ต้นฤดูกาลเนี่ยน่าจะมีลุ้นขึ้นชั้นแบบสบายๆเลยนะทากากิผู้รักษาประตูเนี่ยครับตามแบบนี้เลยครับจริงๆก็ใช้มาอยู่แล้วนะครับตัวลักษณะนี้แต่ว่าเพิ่งมาเข้าฝักเข้าฟอร์มดีก็ในช่วงนี้นะครับขณะเดียวกันครับยามางูจิครับก็มาในระบบ สาม หนึ่ง สี่ สอง นั่นเองครับก็นำโดยธนาเบะกองกลางนะครับโนโยริและก็ผู้รักษาประตูที่เซฟไปหลายครั้งครับทางุจินะครับสำหรับทางฝั่งยามากุจิฝั่งตรงข้ามนั่นเองครับคือเกมนี้เนี่ยต้องบอกว่าช่วงต้นเกมเนี่ยนะครับทั้งสองทีมก็มีโอกาสผัดกันบุกผัดกันครองบอลนะครับแต่จะหนักไปประมาณสักสิบนาทีสิบห้านาทีแรกเนี่ยครับที่เป็นทางฝั่งซัปโปโรเนี่ยจะได้ครอบครองบอลค่อนข้างเยอะนะครับก็มีเวลาให้ได้คิดมีเวลาให้ได้สร้างสรรค์เกมสำหรับซัปโปโรนะแล้วก็ครองบอลเนี่ยเยอะประมาณสักเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะในช่วงแรกนะครับหรือแม้กระทั่งตอนช่วงเสียบอลเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าวันนี้ซัปโปโรเล่นในบ้านแล้วมีพลังแห่งความกระหายค่อนข้างเยอะแกไปลุมบีบลุมเพสเล่นบีบเร็วเนี่ยทำให้คู่ต่อสู้เล่นยากครับแต่ช่วงแรกของฤดูกาลเนี่ยไม่ได้เล่นแบบนี้นะต้องบอกว่าช่วงต้นของฤดูกาลเนี่ยโอ้โห เล่นนี่ช้ามากนะครับแต่ว่ามาตอนนี้พยายามบีบพยายามไล่พยายามเพสซึ่งค่อนข้างที่จะได้ผลเลยนะสำหรับการเล่นรูปแบบนี้แล้วก็เปิดเกมใส่อย่างเดียวเลยเปิดเกมบุกเปิดเกมบุกรัวรัวรัวเข้าหาทางด้านของผู้มาเยือนนะครับแล้วก็ช่วงนาทีที่ประมาณสักครึ่งทางของครึ่งแรกเนี่ยครับจังหวะนี้ครับทางด้านของคิโดะซึ่งเล่นค่อนข้างดีเลยทำอันตรายให้กับแนวรับของยามากุจิได้ดียกบอลข้ามมาตรงนี้ครับจริงๆแล้วมีเวลาแล้วก็มีพื้นที่พอสมควรที่จะให้กระดกข้ามหัวนะแต่แกไปช้านะครับชิราอิเนี่ยแกไปช้านิดนึงคือจังหวะโอเคแหละมันอาจจะไม่ได้มีเวลามากขนาดนั้นแต่ว่าถ้าแบบรีบตวัดรีบกระดกรีบแทงอะไรเงี้ยน่าที่จะทำได้ดีกว่านี้พอปล่อยบอลตกปุ๊บโอ้โหผู้รักษาประตูเขาถึงเลยครับผู้รักษาประตูเขาถึงและแนวรับก็เข้ามาบีบโอ้ก็เลยทำให้ค่อนข้างที่จะเสียโอกาสในการขึ้นนำไปตั้งแต่ช่วงกลางครึ่งแรกนะครับแต่จังหวะนี้นี่เล่นกันต่ออยู่นะแต่ว่าเนี่ยครับผู้เล่นลงไปละชิราอิลงไปนอนแล้วแล้วก็เปิดมาเล่นต่อกะว่าจะนำไม่ได้อะจังหวะนี้นะครับยิงไกลด้วยโอ้โหแต่ว่าไม่ตรงกรอบนะครับพอยิงไกลแล้วมันก็ไม่ตรงกรอบผู้รักษาประตูก็ไม่ต้องออกแรงอะไรแล้วตัวผู้เล่นอยู่ในตรงกรอบเขตโทษค่อนข้างเยอะแกเลือกยิงหนีแกพอยิงหนีปุ๊บก็หลุดกรอบออกไปแต่ว่าทางด้านไดกิอิวามาสะก็ไม่ค่อยพอใจนะเกมเนี้ยก็พยายามจะบอกผู้ตัดสินว่าเฮ้ยมันเป็นจุดโทษลูกเนี้ยเข้าไปแล้วมันไม่ได้ยิงช้าแต่ว่ามันโดนทำฟาวล์มันเกี่ยวขามันเลยล้มลงไปแต่เขาก็ไปเช็ค วี เอ อาร์ กันมาก็ไม่ได้มีการโต้แย้งใดๆนะครับก็ให้เล่นกันตามปกติหลังจากนั้นซัปโปโรก็ยังเล่นดีอยู่ครับเกมริมเส้นนี่ถือว่าวันนี้ยอดเยี่ยมมากและเรนาฟายามากุจิเนี่ยนะครับรับลึกพอรับลึกเสร็จเนี่ยโดนเปิดช่องไม่มีใครบีบเข้ามาเขาก็ยิงไกลอะดีครับและก็เป็นทางด้านหมายเลขยี่สิบแปดนะของทางคอนเทเรซัปโปโรที่เติมมาวิงซ้ายโอคาดะครับหวดไกลเลยไม่เข้าใช่ไหมไม่เข้าก็ยิงดิซองแตกอีกผู้รักษาประตูของเรโนฟายามากุจิเนี่ยทางอุจินะฮะก็เซฟเซฟหลายทีแล้วซองแตกครับเกือบโดนขึ้นนำหลังจากนั้นมาเนี่ยกองก็จับเลยนะว่าแบบเฮ้ยโอ้โหฟอร์มค่อนข้างใช้ได้ซัปโปโรนะฮะแล้วมีปั่นโค้งๆคือมันน่าได้หลายลูกแต่มันไม่ได้ครับคือถ้าคมกว่านี้หรือว่าประตูเขาไม่เซฟเนี่ยน่าจะเล่นได้สบายมากขึ้นแล้วก็เป็นจังหวะปั่นของทางคอนซาเรซัปโปโรทานากะเนี่ยนะครับปั่นเข้าไปโอ้โหโค้งจะเข้าอยู่แล้วประตูโดดปัดอีกแล้วจังหวะนี้สวยเลยนะครับโดดปัดอีกแล้วแล้วหลังจากที่เซฟไปได้จะรอดหรือไม่รอดตั้งแต่ครึ่งแรกเนี่ยนะครับโดนครับลูกนี้เปิดมามงก็เกือบได้อีกแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ นะครับเรียกได้ว่ามีหลายจังหวะที่จะได้จะได้ก็ยังไม่ได้จนมาประสบความสำเร็จจากลูกไม่คาดคิดโอ้โหจังหวะนี้เนี่ยแหละครับลากมาครับซัปโปโรลากมาครับแล้วมองเห็นข้างหน้าไม่มีใครเข้าแล้วกดเต็มข้อบอลพุ่งครับลูกนี้โอ้โหแล้วเป็นใจครับแบบนี้เขาเรียกว่าฟ้าลิขิตครับทาคามิเนะยิงแล้วโดนทางด้านของบากาโยโก้เปลี่ยนทางเข้าไปโอ้โห ลูกนี้อย่างเดือดบากาโยโก้นี่โอ้ฉลับเข้าแกดีใจเหมือนแบบตีลังกายิงเลยครับลูกนี้บอกเข้ายังไงไม่สนแต่ขอดีใจไว้ก่อนโอ้โหสุดยอดแล้วครับแหม ต้องบอกว่าลูกนี้นี่มีโชคด้วยนะครับเก่งต้องบวกเฮงครับยิงหลายทีเนี่ยไม่เข้าต้องชอบให้ยิงแบบนี้ยิงแล้วติดดวงด้วยนะครับอ้าวจบครึ่งแรกไปเลยครับ หนึ่งศูนย์ แล้วก็ผลที่ออกมาในเชิงสถิติเนี่ยนะครับยิงไปสิบทีซัปโปโรเข้ากรอบหกนะครับครองบอลห้าสิบเจ็ดนะครับขณะที่ฝั่งตรงข้ามเนี่ยยิงตรงกรอบแค่สามครั้งเท่านั้นนะครับแล้วก็ครองบอลใน สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็เตะมุมสามต่อสองนะครับก็โดยภาพรวมถือว่าทำได้ดีกว่าแบบชัดเจนเลยครับและครึ่งหลังครับก็เป็นทางด้านของซัปโปโรเนี่ยถึงเวลาครับส่งทางด้านของสุภโชคสารชาติลงสนามจริงๆแล้วครับโอ้โหเกมนี้ต้องบอกว่าลุ้นเดือดลุ้นมันแน่นอนนะครับเพราะว่าส่งผลโดยตรงกับการเลื่อนชั้นสู่ เจ หนึ่ง แล้วครับโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าสุภโชคสารชาติลงมาแบบนี้ก็ลุ้นกันยาวๆครับคือต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยศักยภาพของซัปโปโรเนี่ยเหมือนกับฟื้นขึ้นมาเยอะเลยรูปแบบการเล่นวิธีการเล่นต่างๆเนี่ยมาค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ต้องบอกว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าหากว่าเก็บชัยชนะได้จะมีแต้มตามหลังนะครับในกลุ่มนะครับที่จะเลื่อนชั้นอยู่เพียงแค่สี่แต้มเท่านั้นเองและก็ไม่ใช่ทีมไหนนะครับคือทีมจูบิโลอิวาตะของปรเมศอาจวิไลโอ้โหโคตรมันแล้วเดี๋ยวมีโปรแกรมต้องเจอกันอีกโอ้โหเป็นอะไรที่โคตรดราม่ามากๆแต่ว่าเอาว่าเกมนี้เนี่ยต้องจบเกมก่อนนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเหลือบมาดูว่าเฮ้ยสถานการณ์มันเป็นแบบนี้นะแล้วมันลุ้นสุดๆไปเลยนั่นเองแต่ว่าจังหวะนาทีที่หกสิบห้าเนี่ยซัปโปโรเกือบเสียประตูครับคือเขาหักข้อคัตแบ็กกลับมาแล้วได้ยิงโล่งๆดีครับว่าประตูเซฟโอ้โหอย่างนั้นตายครับอย่างนั้นตายครับดีว่าประตูเซฟโอ้โหเหลือเชื่อครับจังหวะนี้ครับและสุภโชคเนี่ยก็พยายามที่จะช่วยทีมอย่างต่อเนื่องตรงแนวกลางสนามเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่าลุ้นทุกนาทีเหมือนกันตอนนี้ และก็ต้องบอกนะครับว่าจบเกมแล้วครับเป็นอันว่าสุภโชคครับวันนี้ครับช่วยทีมครับแต่อาจจะไม่ได้มากนะเพราะว่าช่วงเวลาที่ลงมาเนี่ยมันน้อยเหลือเกินแต่ว่ามีโอกาสจังหวะที่เติมไปสวยๆนะครับที่แบบแหมเพื่อนน่าส่งให้แต่เพื่อนก็ไม่ส่งให้อะครับวันนี้มาช่วยไล่ช่วยบีบนะครับก็ถือว่าได้มีส่วนร่วมแล้วก็ยังอยู่ใน รูปแบบการที่โค้ชเนี่ยจะใช้งานแล้วกันนะต้องว่าแบบนี้นะครับแต่ถ้าฟิตพร้อมสมบูรณ์เมื่อไหร่น่าจะได้ลงเยอะมากกว่านี้นะครับเพราะว่านี่เพิ่งหายเจ็บมาก็ต้องเข้าใจทั้งทีมแล้วก็โค้ชแล้วก็ตัวของนักเตะเองด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าสรุปตอนนี้ครับโอ้สี่แต้มครับตามแล้วตามแล้วกลุ่มผู้นำครับถ้าหากว่ารักษาโมเมนตัมนี้ได้ในการเลื่อนชั้นไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนั่นเองนะครับอ่ะยังไงฝากติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหววันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ